สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กมีข่าวดีจะมาบอกสำหรับคนที่รักและชื่นชอบในการปลูกกวักมรกตด่างทุกๆคนนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการปลูกกวักมรกตให้สวยงามเติบโตแข็งแรงนะคะ อย่าพลาดกดสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเรานะคะ พร้อมรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย เช่น วิดีโอสอนการปลูกตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงการเลี้ยงดูจนเขาเติบโตแข็งแรง และเคล็ดลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับการปลูกเลี้ยงกวักมรกต และยิ่งไปกว่านั้น เราจะได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆที่มีความสนใจในกวักมรกตด่างเพื่อแลกเปลี่ยนและก็แชร์ประสบการณ์กันในกลุ่มค่ะ และที่สำคัญ เรามีสิทธิพิเศษให้สำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกที่สมัครเข้ามาก่อนนะคะ คือกวักมรกตด่างชำใบแบบนี้ค่ะ พร้อมมีหัวมีรากเอาไปปลูกต่อได้เลย มีดินปลูกให้ มีอะไรให้ครบนะคะ เอาชนิดที่ว่าไปถึงส่งถึงหน้าบ้านแล้วสามารถที่จะรดน้ำอย่างเดียวแล้วก็รอน้องเขาออกหน่อแตกกอขึ้นมาเป็นกวักด่างให้เราได้ชื่นใจค่ะ อย่ารอช้าค่ะ กดสมัครสมาชิกตอนนี้ แล้วเตรียมพร้อมที่จะมีสวนกวักมรกตด่างที่งดงามไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ